ดูดิ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาลูกนอน
ไม่รู้ไม่รู้แล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เริ่มละแย่งความรักกันละ ไม่ได้แป้นแป้นมานี่แป้น
เป็ดเป็ด
แป้น
พี่นัทเอาน้องออกไปก่อน
แป้นมานี่มา มา ไปเร็ว
อุ้มไปอุ้มไป
แป้นมานี่ มา
อุ้มไปเลย
นี่แป้นมาเนี่ย มานี่เราจะไปกัดน้องทำไม ดูหน้ามันจับยุ่งแป้น เก้าอี้นวดนะครับกลายเป็นของหมาไปแล้ว รับสภาพไม่ได้ เฮ้ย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 ไป
ปิดไฟด้วยนะคะ
ครับ